เปลี่ยนหลอดไฟหรี่ฮาโลเจนเดิมๆแบบนี้เป็นหลอดไฟหรี่ แอล อี ดี ที่สว่างเพิ่มขึ้นแล้วก็สวยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ถอดไฟหรี่เดิมออกมาแบบนี้ หลอดไฟหรี่เดิมนะครับ ความร้อนสูงมากเลยนะครับ ลองเอาพลาสติกมาจี้ดูนะครับ ก็ละลายแบบนี้เลย อันนี้ขนาดลองเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับ เราก็เอาหลอดไฟหรี่ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้เป็นตัว แอล อี ดี สิบห้า ชิปนูน สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ มีระบบ แคนบัสด้วยนะครับ ใส่ไปแล้วไม่มีปัญหาแน่นอน ตอนใส่เข้าไปนะครับ ก็แค่เสียบเข้าไปแล้วก็บิดกลับเข้าไปนะครับ ให้สนิท อันนี้เทียบของเดิมนะครับกับของใหม่ สีก็จะดูขาวขึ้นแล้วก็ดูเด่นขึ้นด้วยนะครับ ไหนๆก็มาทั้งทีนะครับ จัดไฟเลี้ยว สามสิบหก ชิปแบบ แอล อี ดี มีพัดลมไปด้วยเลยนะครับสำหรับคันนี้ รุ่นนี้ถือว่าติดตั้งไม่ยากเลยนะครับสำหรับ All New Commuter ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ใส่หลอดเข้าไปแล้วก็บิดกลับเข้าไปเหมือนไฟหรี่เลยนะครับ ความสว่างก็แตกต่างจากหลอดเดิมอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้รถตู้ใช้กันเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าราคาไม่สูงแล้วก็อายุการใช้งานถือว่าคงทนมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบหก ชิปนูน สามศูนย์สามศูนย์ มีพัดลมระบายความร้อนทำให้หลอดอายุการใช้งานนานขึ้นนะครับ หลังจากเปลี่ยนข้างขวาแล้วก็มาเปลี่ยนข้างซ้ายกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ความสว่างคุ้มค่าราคาไม่แพงมากนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาที่ร้าน Bright Drive Deva Car แอล อี ดี ได้เลยนะครับ ส่งงานลูกค้ากลับบ้านแบบหล่อๆกันไปเลย